สมาชิกกางเต็นท์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ อ้าว
ต้องมาทุกอาทิตย์หรือเปล่าล่ะ
โอ้ยบินมาสามอ่ะ
มาทุกอาทิตย์ไป เออสี่อาทิตย์มาสามก็ได้
อ๋อเดี๋ยวโอเคดิวเลย ดิวดิ
เอาเร็ว
ทำไงต่อ
ก็เอาใส่รูเนี่ย
เดี๋ยวแล้วแกถือทำไมอยู่
มีคนจะนอนเพิ่มอีก
เอาจะทำยังไงล่ะ
เต็นท์มีกี่หลัง
รูที่หนึ่งหรือรูที่สอง
ตอนนี้มีสามหลัง
ลงรูที่หนึ่งหรือรูที่สอง
แต่จริงๆเต็นท์เรามีเป็นสิบยี่สิบแต่ว่า
ไม่
ค่ะ มีคนจะนอนเต็นท์เพิ่มไว้สิงโต
รูที่หนึ่งหรือรูที่สอง
โอ้เดี๋ยวอันนั้นอันนั้นอย่าเพิ่งใส่อันนี้ก่อนลูก
นอนตรงไหนอ่ะ
เอาเอาวางให้มันตรงก่อน
ฮะพี่ไป
ฮะ
นอนไหน
พี่ไม่ได้นอนจ้ะ
ใครนอน
แบมกับมะนาว
เอาเอาวางให้มันตรงก่อน
อ๋อให้แบมกับมะนาวนอนเหรอ
แบมกับมะนาวเขาจะนอนเขาอยากนอนเต็นท์
เหรอ
ไปก่อนนะจ๊ะ
สองสาว
ไป
เขาใส่เสื้อแบบ
ราตรีสวัสดิ์
ไปไหนสิงโตไปไหน
นอน
อะไร เขายังกางไม่เสร็จเลยข้างนู้นจะนอนละ
มานอนป่ะลูกมานอนกับลุงป่ะล่ะ
อุ้ยไหนไปดูบรรยากาศการนอนเต็นท์ของสิงโตหน่อยสิ ต้องเปิดลมช่องลมไว้ด้วยใช่ไหม อ่าลูดเฉพาะมุ้งลูดเฉพาะมุ้ง
ไม่ครับ
โผล่หน้าโผล่หน้ามาโผล่หน้ามา แล้วจ๊ะเอ๋ราตรีสวัสดิ์แน
ราตรีสวัสดิ์ครับ
่ แล้วก็ ต้องเปิดช่องลมไว้ด้วยนะ
ครับ
เอายังไงล่ะ เอาทางนี้จะหลุดแล้ว
โอ้ยดูดีมากเลยอ่ะสิงโต แน่นอนฟังเสียงจิ้งหรีด แอบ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 
โคตรสบายอ่ะ
สบายไหม
สบาย
ไม่มีเสียงตะพอนเหรอ
มี
<laughs>
แต่เป็นเสียงอาโจ้แทนแน่นอนเลย
เสียงกรนนะดิ
ใช่
เขากรนดังนะ
ชอบใช่ไหมล่ะ
มาดิ
ชอบไหม
ชอบ
น่าเห็นนะ
ชอบแกก็นอนดิ
ไม่อ่ะ อันนี้คือปูเหรอ
โอ้
เออนั่นปูนี่ผ้าห่มอยู่นี่
ทำไมลุงไม่เอาบอก
ไม่เอาอย่างเงี้ยสบาย
แล้วลุงยิ่งเจ็บไอ้ข้างๆอยู่นะ
อ่าผ้าห่มอ่ะ
เออแล้วลุงจะลุก
หัว
มันจะเจ็บคีงไหม
ยากนะ
หัวเราะแรงไม่ได้นะเจ็บคีงนะตอนเนี้ย
ใช่ เจ็บนะ
เดี๋ยวปูดีๆดี
เออว่ะทำไมมันเจ็บวะ
ลุงอันนี้ผ้าห่มหรือผ้าขนหนูเอาดี
เอาพี่โจ้มันกระแทกของแข็ง
เดี๋ยวปูด
เจ็บ
ีๆเดี๋ยวไปจับมุมนู้น
พรุ่งนี้จะเห็นเลยว่าช้ำ
เป็นไงสบายไหมเดียว
ๆสบายนะลุง
สบายไหม
เออ
เออ
ลุงไปนอน
เดี๋ยว
เห็นไหมมันเป็นโรคส่วนตัว
สองสาว
ลุงไปนอนห้องเลยนอนนี่เลย
อุ้ยมีฝาแฝดด้วยเหรอ
เอ่ออันนี้คือชุดโจรสลัดนี่ไงวะเนี่ย ฮะ
อันนี้เขาขายเป็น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 คู่หรือว่ายังไงฮะเสื้อเนี่ย
หรือว่าโจรมุมตึก
คนละคู่
ฮะ
คนละคู่
อ๋อเป็นคนคู่เหรอคะ
สองสาว
เอ้ยสวยอ่ะ
เอาเต้นไหนเต้นนู้นกับเต้นนี้
แต่นู่น
เออเอาเต้นนู้นนะ
นอนจริงเหรอ แล้วนอนสองคนไหวเหรอ
อันนั้นอันกลางก็สิงโตเขานอนแล้วนะ
ค่ะ
อันนู้นหนูไปนอนนู้น
เอาผ้าห่มนะจ๊ะผ้าห่มนะจ๊ะ
หนาวมากนะคะ
อ่ะคนที่มีเนื้อมีหนังอะไม่เท่าไหร่อีกคนไม่มีเนื้อมีหนังเนี่ยมึงระวังให้ดี
ถ้าหนาวปุ๊บหนูน่าจะวิ่งไปหาปลาอยู่ข้างใน
อืมเออใส่เสื้อน่ารักดี หนาวจริงนะบ้านสวนอ่ะ
น้ำอุ่นไหมคะ
เออถ้ามีน้ำอุ่นน่ะพอได้อุ้ย
เอาก็ห้องน้ำตรงนั้นก็มีน้ำอุ่นนี่
หนาว แต่พอออกมามันก็ลมลม
เนี่ยเห็นไหมอากาศกำลังดีแล้วก็บ่นหนาวนู่นนี่นั่นนี่คืออากาศดี
มีไหมมีมากมายไก่กองเนาะ
เออ ดีมากดีมาก
นี่ยังประมาณยี่สิบต่ำกว่ายี่สิบแน่เลย
สดชื่นมาก
แฟนคลับมาจากอยุธยาเมื่อวันอังคาร เขาบอกว่าฝากบอกคุณกำภูด้วยนะว่าทำไม ไม่ทำไอ้นี่ไปด้วยจะได้แบบมาเที่ยวแล้วจะได้พักหมด
อ๋อทำที่พักเหรอ
ก็เลยบอกเดี๋ยวบอกให้ค่ะ มารถตู้
เดี๋ยวให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
ค่ะ
โอ้ยต่อ ละโนม ตอนนี้ อุณหภูมิ ยี่สิบสี่องศา
ณเวลาสามทุ่มนะคะยี่สิบสี่องศาแต่ว่าหนาวเหมือนสักยี่สิบอะ
เออ
หนาวเหมือนยี่สิบจริง
เนี่ยเช็คแล้วยี่สิบสี่องศาจริง
<coughs> อาจจะเพราะมีลมด้วย
เออ แต่ผมว่ามันน่าจะหนาวกว่านั้นนะคุณรัชนี เนอะ
เคลียร์เรื่องนี้นิดนึงแฟนคลับบอ
ครับ
กว่าทำไมไม่สร้างบ้านเลยทีเดียว อ่า
<laughs>
จะได้มาพักแล้วก็ไม่ต้อง รีบกลับไปไหนอยู่ด้วยเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ เอ่อมันขาดอยู่นิดเดียวครับ
ขาดที่ดิน
ครับ แล้วก็ขาดเงินด้วยครับ <laughs> มันขาดอยู่นิดเดียวครับ
ไม่มีแต่เยอะ
<laughs> แต่ถ้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยอะไรก็ได้นะครับ <laughs> อะไรก็ได้นะฮะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ครับเออสักงวดหนึ่งนะฮะรางวัลที่หนึ่งนะครับมันจะเกิดให้ได้ทันที
อืม อืม มันมีหนทางนี้หนทางเดียวเหรอ
เออ เอ่อณเพลานี้น่าจะหนทางเดียวครับ
โอ้ตื่นกันแล้วเหรอ เช้าแล้ว ชาวเต็นท์เป็นไงบ้างชาวเต็นท์ Morning
โอ้ย
นี่ใครพี่กำภูเหรอ
เออ โอ้ยคุณรัชนี
หนาวสิ
หนาว
หนาวนอนหลับนอนหลับไหม
คำนวณ คำ คำนวณพลาด เพราะว่าอากาศหนาวมากเกินแล้ว
โอ้โหไม่พอ
ผ้าห่มไม่พอสิ หนาว นอนขดแล้วขดอีก
นอนไม่หลับ
เออ นี่อยู่ชุดเดิมอยู่เลยเนี่ย
เอา
น้ำเนิมไม่ได้อาบนะ หนาว ยี่สิบเอ็ดองศานี่ไง
อืม
ถึงว่าทำไมมันหนาว เนี่ยมันต้องผ้าห่มหนากว่านี้ ถ้าจะนอนสภาพอากาศแบบนี้นะ
อืม
ผ้าห่มต้องหนากว่านี้
เต็นท์นู้นนะคะสิงโตกับมะนาว สิงโตน่าจะตื่นไปแล้วนะเนี่ยอันนี้มะนาว
แล้วมันเป็นคนตื่นเช้า ต่อ ต่อ
รูดรูดสิรูดดินดึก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 เขานอนดึกไง
นาว นะ
หนาวไหมมะนาว
นอนกับใคร
หนาวไหมลูกหนาวไหม
หนาว
หนาวหนาวนอนหลับไหม
นอนกับใครเนี่ย
นอนนอนหลับอยู่
หนูนอนหลับไหม หลับ
หนาวไหมผ้าห่มผ้าห่มหนาเปล่า
พอไหม
ของลุงผ้าห่มบางอ่ะ โอ้แย่เลย
นอนหลับไหมหนูนอนหลับไหม
เฮ้ย ผ้าห่มอย่างนี้ไหนดูดิ เอ้ยมันก็อุ่นกว่าของผมนะ
อุ้ย มันเป็นผ้านวมไง
เออ อันเนี้ยผ้าห่มผ้าขนหนูอย่างเดียวเนี่ยมันหนาว
ไม่ไหวนะ
เอาแล้วไอ้แบมไม่มานอนด้วยเหรอ
โอ้เต็นท์มันเล็ก
แล้วได้ตื่นไปเข้าห้องน้ำบ้างไหมเนี่ย เออ
นอนหลับไหม หลับเอออ่ะ
หลับเหรอโอ้
เด็กกันเนาะ
ไม่นอนสบายดีพี่ก็หลับแต่ว่าหลับดีเนาะมะนาวเนาะ
เดี๋ยวไปดูสิงโตสิ
มันไม่อยู่แล้วมั้ง
จริงเหรอ
ถ้าอยู่มันต้องมีรองเท้า
รูดสิรูดสิ
มันไปแล้วเนี่ย
เออมันตื่นเช้าจริง
มันเป็นคนตื่นเช้า
หรือไม่ก็นอนไม่หลับตั้งแต่เมื่อคืนเอาเอาผ้าห่มไปด้วยป่ะ
ผ้าห่มก็ไปหมดแล้ว
<laughs>
คืนนี้ต้องเพิ่มผ้าห่มครับ
อ๋อนึกว่าไม่นอน
เอ้ยไหวไหวไหวแต่เพิ่มผ้าห่มหน่อย
ลุงอีทหายไปจากจอนาน เอฟ ซี ถามหา จริงๆเขาตื่นทุกเช้านะเราตื่นไม่ทันเขา อันนี้ดูแลหมีมอมนะคะ แผนกดูแลลูกชาย
โอ้ยซื้ออะไร ซื้ออะไรซื้อได้อะไรไม่ได้แล้ว
ฮะ เหรอ อ๋อ ทางโน้นย้ายเต็นท์นะคะ มีอะไรบ้างพี่เอ
สายละ มาละ สี่โมง สามพัน สี่โมงได้ไงอ่ะ สี่โมงได้ไง
เอา ไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง
แล้วหมด
โอ้โหขายดีขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
เสีย
โอ้โห
ครับ สวัสดีครับ
โอ้
ไปนอนเต็นท์มาเลยครับ
นอนเต็นท์ครับ
อ่านอนไม่หลับเลย
สวัสดีครับพ่อแหวงครับ
นอนเต็นท์
โอ้โห
อืมพี่ทหาร
ไปนอนเต็นท์อากาศ
แต่งตัวเท่ตลอด
เอา เอาผ้า ผ้าขนหนูไปผืนเดียวไง
นี่ผู้พันไหน
หนาว
ผู้พันอะไรดึก
ฮะ
สไลด์
ผู้พันอะไรดึก
เหมือน แม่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 
อะไรแม่สวัสดีครับ
เจ็บไหม
นิดนิด ยังมีอาการหน่อยหนึ่ง
อ๋อเป็นห่วงลูก
เป็นไรอ่ะ
เลื่อนบันได
อ๋อ
แล้ว แล้วสีข้างลงไปกระแทกกับ
วันไหนเนี่ยวันเนี้ย
เออแล้วสีข้างกระแทกกับไอ้ขั้นบันไดอ่ะโอ้โห
อ่าเป็นไง วัดดูว่าแข็งไหม
เออ
หมายถึงซี่โครงแข็งไหม
โอ้ย
ปรากฏว่า
มีอาการ
ระบม
ระบมสิ
อ่า
เนี่ยข้างเนี้ยระบม
ให้กินยาแม่เป็นห่วง
ฉีดไอ้นี่ละเอายาของแม่ฉีดละ
อ่า
พ่อ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว กาแฟออกดอก
โอ้ย
กาแฟออกดอก
จริงอ่ะ
มันออกไปได้ยังไง
เออ ได้ข่าวจากพี่นุพี่นุบอกว่า เกิดเรื่องแล้วกาแฟบ้านเราออกดอกว่างั้น
มันจะเป็นลูกอะดิงั้นเราก็ปลูกได้สิ
เออ
อะไรยุ่งแล้วนี่
เฮ้ยยุ่งแล้วนะ ไปหาพันธุ์กาแฟมาเพิ่มเติมละเจ
โอ้ เราก็ต้องทำไร่กาแฟกันแล้วเสีย
อ๋อพ่อมาดูมา
เราจะรวย
เข้ากับชื่อด้วย
มาเบิงมาเบิง
เข้ากับชื่อด้วยนะ
ชื่อว่า
กาแฟกำภู
โอ้
เออ
ย
เออเป็นไง
กาแฟกัมพูโอ้โห
เสียเขาตั้งชื่อให้แล้ว
มันเหมือนแบบว่ากาแฟมาจากดอยเลยอะ
เออ
เออ
<laughs>
กัมพูแปลว่าดอย
ใช่
ใช่กัมพูแปลว่าดอย
โอ
น่าเชื่อ
้
แปลว่าทองคำ
พูดของลุก เออว่า
โอ้
อะไร เออเหมาะอยู่ครับ
เออ ถึงขั้นเสียบอกถึงขั้นขนลุกเลยนะ
ขนลุกเลยมันไม่ไม่
อนุมานคุก
ขนลุกเพราะอากาศหนาวนี่แหละ
ไม่ใช่มันไม่เคยเป็น
อนุมานคุกคุณ
อืม
ทำอะไรจ้ามะนาว ไม่ต้องเงยขึ้นมาผวบตอบอย่างเดียว
กินดิ
ทำน้ำยา
มะพร้าวมะพร้าวก็คุก
น้ำยาอะไรวะ
แอลกอฮอล์เช็ดโต๊ะเททิ้งครึ่งหนึ่งค่ะ
มีใครไปตั้งเก้าอี้ยาง อ้าว ตื่นตื่นหรือไม่ได้นอนเมื่อคืนเต็นท์น่ะ
คืนหกโมงหกโมง
ฮะ
หกโมง
มาแล้วแบบเห็นเต็นท์ไม่มีไม่มีคนนอนเลย
หกโมง ถามลุงดู
เหรอ
ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว
<laughs>
เหรอ โอ้โห
ตื่นหกโมงแล้วนอนหลับไหมเมื่อคืน
หลับ
หลับสนิท
หลับสนิท
ไม่ไม่ตื่นสักครั้งเลยใช่ไหม
ลุงอ่ะตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำสองรอบ
เออแสดงว่าผ้าห่มเขาพอ ผ้าห่มเขาดี
แต่ได้ยินเสียงอันป้าเถียงกับปู่อยู่
เหรอ
ป้าเถียงกับปู่
ป้าเถียงกับปู่เรื่องอะไร
ปู่ไปอย่างเมื่อคืนเนี่ย
ไม่มี
ปู่ไปจริง
ได้ยินเป็นเสียงคนหรือเปล่า
อืมไม่มีผีอยู่เนี่ย
สิงโต
ป้า
ป้าแน่นอน
ยังใช่กับป้า
ป้าโสภาเหรอ
ใช่
อ่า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  ผมได้ตั้งสองเครือเนี่ยวันเนี้ย
เป็นสามเครือ
สามเลยเหรออุ้ยสวยด้วยนะพี่เล็ก สวยมากสวยมาก เต็มปึ๊กเลย แล้วไม่ได้ตัดมาสัปดาห์หนึ่งอะเนาะลูกกลมบล็อกเลยอะ
ลูกกลม
อ๋อ
นี่เขาจองหมดแล้วนะครับอันนี้เรา
เอาเหรอ
เราไม่ได้วางนะครับ
อ๋อ
ครับ
มีการจองด้วยนะคะกล้วยสวน
จองหมดแล้ว
ไม่ธรรมดาผลิตไม่พอขายว่างั้น
ไม่พอแล้วครับ
<laughs> กลางร่มแต่เช้า ส่วนทางนี้ป้าโสภากับสิงโตนะคะ ไม่หนาวเหรอสิงโตใส่เสื้อแขนสั้น โอ้เด็กเมียงเลยเนาะ เด็กภูกระดึงไม่รู้จักหนาวรู้จักร้อน หนาวไหมคุณป้าเมื่อคืน
ไม่หนาว
เอ้า บ้านไม้น่าจะหนาวนะ
ไม่หนาวเนาะถ้าเปิดพัดลมด้วยนะ
ผู้จ่าย ปิดปิดหน้าต่างหมดใช่ไหมล่ะ
นะ
ปิดหน้าต่าง
ไม่ปิดเลย
เอาเหรอเออ
ปิดเฉพาะห้องเนี่ยห้องพี่ลานเนี่ย
อ๋อป้าแปลกตัวเนี่ยป้าไม่หนาวกับเขาเลย
ถ้าผม
เป็นคนที่ไม่หนาวไม่รู้เป็นยังไงเนี่ยรัฐ อืม
อืม
เป็นแบบนี้อ่ะมานานแล้วไม่เคยหนาวไม่เคยเย็นไม่เคยร้อนตั้งแต่กับเขาเป็นนะ
ถ้าผมมีพัดลมผมก็เปิดพัดลมเมื่อคืนนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอสิงโต
จริง
มันร้อนเหรอทำไม อาโจ้หนาวนอนไม่หลับ
เขาบอกเมื่อคืนให้ผ้าไปสองผืนเขาบอก ผืนหนึ่งปูนอนอีกผืนหนึ่งห่มเขาบอกไม่ได้มันต้องปูสองผืนอ่ะปูปูซ้อนสองผืนแล้วก็
<laughs> อืมงานงานละเอียดนะคะประดิษฐ์ประดอย งอกแล้วเหรอผักอ่ะ
แล้ว
โอ้โหย
ต้องแยกไปปลูกเนี่ยมันมันมันแน่น
อ๋อเออใช่
หรือไม่ก็ต้องรอให้มันไอ้ต้นใหญ่
เอาลงกระถางดีกว่า
รอให้ต้นใหญ่โตแล้วก็ ดึงต้นใหญ่ออกแล้วต้นเล็กๆมันจะค่อยๆเติบโต
สไตล์ลุงพรนี่แกจะชอบหว่านให้แน่นแล้วก็ถอนออกมา
ถอนถอนต้นโตกิน
ค่อยๆถอนต้นใหญ่ใช่ถอนต้นโตกินจะได้ไม่ต้องไปแยก
แบบภูมิ ภูมิปัญญาพื้นบ้านไงของเขาอ่ะเขาทำแบบพื้นบ้านทั่วๆไป
ใช่ปลูกแบบบ้านๆนะคะจะไม่ใช่แบบปลูกแปลงเกษตรพาณิชย์ โอ้ยอย่างเบียดแน่นน่ะ โรยเผื่อไม่งอกเลยเนี่ย เฮ้ยกระหล่ำดอกมันโตอ่ะ
โต
มันเงยแล้วมันโต มันสิออกดอกอยู่เด้นี่
ไม่ใช่ปลูกแน่นเกินไปหรอกกระหล่ำดอก
น้องแบมเมื่อคืนทำไมไม่นอนเต็นท์ ฮะไม่สบาย หนาวเหรอ เป็นไข้เหรอ เป็นหวัดอ๋อเดี๋ยวติดมะนาว โอ้โหดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้หน้าครัวนี่สวยมากเลยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณรัชนี ไอ้นี่ยังกระดอกพลาสติกเลยว่ะ เฮ้ยดอกจริงนะเนี่ย ตอนแรกมองไกลๆอ่ะนึกว่าดอกพลาสติกนะไอ้ดอกเนี้ย ดอกอื่นเนี่ยคุ้นเคย
สีมัน สีมันแปลก
เออ
สีแปลกมาก
แล้วมันดูแบบวาวๆยังกับยังกับใช้พลาสติกทำอ่ะ
อืม
เออ ตอนนี้มันมีกี่สีแล้วเนี่ยมีสีม่วง เหลือง
เหลือง
ขาว นะครับ สวยนะ
หน้าครัวสวยมากเลย
เออ
เป็นไง เจอปุ๋ย
เนี่ยฮะ
เจอปุ๋ยรัชนีเข้าไป
ครับ เออ
แล้ว
คุณรัชนี
เราก็มีฝีมือนะ
เหรอฮะ
เออ ในการดูแลดอกกล้วยไม้
คุณผลิตปุ๋ยเองเหรอ
<laughs> ไปสรรหามาดิ
พุ่มนี้ก็สวยพุ่มนี้ก็สวย
ก็ต้องสรรหานิดนึง
พุ่มนี้ก็ดอกใหญ่มาก นี่
ดูแลเขาหน่อย เขาจะได้อยู่กับเรานานๆ
นี่สวยงาม ใช่ครับคือปลูกต้นไม้ถ้าเราไม่ดูแล ไม่ให้ฮอร์โมนเขาบ้างเขาก็จะ เขาก็จะไม่ออกดอกหรอก
เขาเรียกว่าปุ๋ยทางดอกปุ๋ยทางใบ
นะครับเป็นเรื่องธรรมดา นะ แต่ว่าที่ ตอนเนี้ยที่ฮือฮา ฮือฮาทั้งประเทศเลยนะ รู้ไหมคืออะไร พี่โน ได้ข่าวว่ากาแฟของเราออกดอกอ่ะ
ออกดอกครับ
อันน่ะ โอ้โหต้องจ้างหมอลำมาฉลองแล้วมั้ง ฮะ โอ้โห
นี่
ไหน
แม้มันบานตอนเช้า
โอ้เดี๋ยวต้องไปทางโน้น
ใช่เห็นแล้วต้องออกทางนู้น
เหรอ ผมเอาไปชงก่อนไหนไปเนี่ย สวน เออแสดงว่ามันมันได้นะ
มันต้องนำไร
นะ
ยาคุณยาย เอาครีมมาให้ ครีมทาหน้า เปิดฝา เปิดฝาแล้วก็เอามือ เอามือสะอาดเนี่ยแตะแล้วก็ปาดปาดได้เลยเป็นขอบอันนี้ ทาหน้า จะได้ชุ่มฉ่ำ แตะเบาๆ แตะนิดๆ แล้วก็ทาเหมือนกับที่แม่เคยทาแหละ มันจะทำให้หน้าชุ่มไม่แห้ง
โอ้โหกินอิ่มเลยนะกาแฟเนี่ย
เอายังไง ยังไงพี่ลิน
กินไม่อิ่มหรอ
มาเอาอะไร มาเอา
เมื่อกี้ว่าจะไปโชงที่นู้นเขา
ไม่ทันจ้อย
โอ้ไม่ทันแล้วเลยขโมยขอไปก่อน
ทีอินวันเลย
มีตรงไหนกินเลย
เออ ขโมยขอไปก่อน เมื่อกี้ไปโชคนู้นไม่ทันแล้ว
ไม่ทันงาน โอ้ดูถ้วยกาแฟคุณตาแหวง เต็มกึกเลย เมนูเด็ดคืออะไรสิงโตที่นี่
นะตำสมพง
อเมริกาโน่
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยต้องสั่งนะฮะ มาต้องสั่งเลยเนี่ย
ที่สุดอ่ะ
ชื่นใจ
confirm
โดยเมธิชัยณเมืองเลย
หอมจริงๆดูด
<laughs> เด็กเขาไปกินกาแฟเนาะ